สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้เมนูส้มแข้ว เมนูเปรี้ยวพี่น้อง บักม่วงหน่วยน้อยๆ ก้นแหลมๆ มา ผ่าเคิ่งพอดีคำพอดีคำ ใส่กับแจ่วพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วหัวผักบั่วคือเก่า แจ่วปลาแดก ตำบักพริกสดใส่นำ เป็นกระบองกระแบงจักหน่อย มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีแต่ปลาแดกต่อนปลาซิว <laughs> เอาผักมาแกล้มนำเด้ ผักกระโดน แก้เปรี้ยวจักหน่อย กับหัวสิงไคครับพี่น้อง กับหัวสิงไค แล้วก็ไอ้หัวผักบั่ว หอมแดงนะพี่น้อง ปอกมาเรียบร้อย มา ลงมือนำบ่าวท้าว มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ พุ้นนะ โอ้ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ก่อนพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห เปรี้ยวจวดเลย <laughs> แก้เปรี้ยวพี่น้อง ผักกระโดนละม่วนแท้ <laughs> ป๊าด เทิงเปรี้ยวเทิงฝาดจักหน่อย <laughs> โอ้ ใส่คำแรกเข้าไปพี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังพอดีกิน โอ้ย โอ้ เป็นไงพี่น้อง กินแล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆ เลย อันนี้ยังบ่คักส่ำกินอันมะขามน้อย คิดอยู่ <laughs> บ่าวท้าวไป <coughs> หุมแฮงหลาย <laughs> อันนี้เหี่ยลง ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัย <laughs> ปาดโธ่ เอาผักกระโดนมากันไว้ แต่บ่ต้องกินแกล้มดอกพี่น้อง ผักกระโดน <laughs> พอดีแล้ว ลอง เมี่ยงม่วง <laughs> ใส่ตะไคร้ ใส่ตะไคร้เข้าไป เอาฮ้อนลิ้นวาบๆ ด้วยมัน โดนแล้วพี่น้อง บ่ได้กินเมนูส้มๆ ออกคลิป โอ้ย เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ด <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเติมยาระบายลงไปนำจักหน่อย ป๊าด สิบ่ร่วงบ่ไหล <laughs> ไหลโจกๆ แล้ว <laughs> น้ำดอกวะ <laughs> โอ้ย คักหลายพี่น้อง พอได้เว้านำเพิ่นตั๊วพี่น้อง ตั้งแต่กี้ สมัยตั้งแต่กี้กินส้มนี่ โอ้ ม่วงกัดใส่เทื่อละหน่วยพุ้นว่าติ ส้มแฮง มื้อนี้กินแทนข้าว กินม่วงแทนข้าวไปเลย แม่ค้าเพิ่นว่า จักบักม่วงอิหยังก็บ่จัก แต่ว่าบ่าวท้าวว่า <coughs> เป็นอัน น่าสิเป็นน้ำดอกไม้พี่น้อง เบิ่ง มันอัน เป็นแหลมๆ พี่น้อง ถามว่าเปรี้ยวบ่ เปรี้ยว แต่ก็บ่ถึงกับว่าเปรี้ยวแฮง พอดีกินนะพี่น้อง หวงหัวข้อบาดหนึ่ง ไปเลยบาดนี้ ยำบักม่วงบ่เข็ดแข้ว แสดงว่าแข้วยังใช้ได้อยู่ แข้วยังใช้การได้อยู่ <coughs> บ่มีบักม่วง บักยม บักขามไปซั่นล่ะพี่น้อง ใบบักม่วง ซดนัวๆ <laughs> เบิ่ง คุยอันนี้ ซดใส่เบิ่ง ขมก่อม <laughs> ขมก่อมในปากเลย เอาก่อนจักหน่อย ป๊าด ตอนผักบั่วเบิดเลยพี่น้อง ไอ้แก้ว โอ้ย นัวๆ ครับ ลมพัด ป๊าด ตาส่วง <laughs> นี่ จัดลงไปพี่น้อง น้ำลองเลย <laughs> ถ้าเบิ่งผลงานบาดนี้ เป็นจั่งใด สิได้เฝ้า หรือสิได้เฝ้า หรือสิได้นั่งหลับทางใน <laughs> เอา มื้อนี้เมนูส้มแข้วครับพี่น้อง จัดให้พี่น้องได้รับชมนะครับ อยู่ใต้ฮ่มม่วงนะครับ ลมอาจสิแฮงจักหน่อย เพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศก็คือจั่งลม คือจั่งสิหนาวมาอีกนะครับ น่าจะหนาวมาอีก เอา พี่น้องที่ทักทาย พี่น้องที่แนะนำบ่าวท้าวเนาะ เรื่องหน้าบ่าวท้าวมันเป็นจั่งใดพี่น้อง มันเป็นคล้ำๆ หมองๆ จั่งใดพี่น้อง <laughs> ก็เริ่มดีขึ้นแล้วพี่น้อง เพราะว่าคาดว่าสิเป็นนำ จักสิว่าเป็นนำหยัง เพราะว่าช่วงหลังจากที่มันดำเนาะพี่น้อง บ่าวท้าวเอาน้ำขวดล้างหน้าตลอดคู่มื้อเลย ยามอาบน้ำ น้ำขวดคือน้ำแพ็คที่เฮาซื้อมานะครับ บ่ได้เอาน้ำบาดาลอยู่บ้านเลย น้ำก็สิมีส่วนนะครับพี่น้อง น้ำก็สิมีส่วน หม่องอยู่หม่องเซา โอ้ย สถานที่ สีบ่ แต่แต่กี้บ่าวท้าวอยู่นา ก่อนสิมาขึ้นอยู่บ้านใหม่นี่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง พอมาอยู่แล้วมันสิมี เดี๋ยวก็สิวขึ้น เดี๋ยวก็ผื่นขึ้นนำตนนำโตนะครับ มีหลายอย่างหลายแนว เอา <laughs> ก็ว่ากันไป ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ทักทาย ที่เป็นห่วงนะครับ ที่แนะนำเข้ามาว่าใช้นั่นเด้อ ใช้นี่เด้อ เอา ก็บ่าวท้าวก็ลองเบิ่งเกือบเบิดทุกวิธีนะครับ ก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง น่าจะกำลังดีขึ้นนะ <laughs> แต่กี้มันก็บ่มีตุ่มมีอันปื้นๆ เป็นดำเนาะ คู่มื้อมันก็มีนะครับ เพราะนั้นก็คือแนมเบิ่งมันก็เป็นหมองๆ เพิ่นก็ว่าอยู่เนาะ ใบหน้าก็คือเป็นเหมือนกับเปรียบเสมือนหน้าบ้านนะ ถ้าหน้าบ้านบ่งามมันก็บ่เป็นตาเบิ่ง แม่นความเพิ่นนะครับ อันช่วงหั้นก็เบิ่งคลิปบ่าวท้าวก็มันก็เป็น มันก็เป็นจุดๆ เป็นดำๆ นะพี่น้องเนาะ มันบ่เป็นตาเบิ่งอะ แล้วก็ยิ่งช่วงนี้ บรรยากาศรอบข้าง หรือว่าบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา มันสิมีแต่ ถ้าเป็นต้นหญ้าก็เป็นต้นหญ้าเหลืองๆ ถ้าเป็นต้นไม้นะครับ ช่วงนี้ก็ใบโลนใบหยังมันก็เป็นเหลืองๆ นะครับ ยิ่งประกอบกันมันก็เป็นไปหลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่แนะนำ ที่ให้คำแนะนำนะครับ พี่น้องที่ติดตามรับชมเนาะ ที่ให้กำลังแรงใจบ่าวท้าวเรื่อยมานะครับ เอา คลิปนี้เมนูส้มแข้วบ่เบิดดอกพี่น้อง โอ้ คันไปกินเบิดนี่แฮงคัก แต่ว่าอันนี้ก็สดๆ เลยเด้พี่น้อง ไอ้ก้นแหลมๆ นี่ จุกละ ซื้อเพิ่นมาตัวพี่น้อง จุกละ 40 บาท 40 บาทพี่น้องเนี่ย เพราะว่าช่วงมันบ่มีเนาะ ใส่เข้าไปสองจุกนี่ก็เหลืออยู่ประมาณนี่ล่ะพี่น้อง บ่เบิดดอกพี่น้อง โอ้ ถ้าไปกินเบิดนี่สุดยอด <laughs> แต่กี้บ่าวท้าวกินอยู่แต่ว่าก็บ่หลายนะครับ กินซุมื้อนี้แฮง คืออายุเฮาหลายขึ้นนะครับ มันก็กินได้ คือพวกเปรี้ยวๆ นี่ก็ได้น้อยลง ลดลง เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกๆ ท่านที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ